สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราจะมาโชว์ของของเราเนาะที่เป็นเกี่ยวกับน้องๆ treasure นะคะ โดยอ่าอันนี้จะเป็นของสะสมที่เกี่ยวกับน้อง treasure เนาะซึ่งเป็นตามที่เราพยายามเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเป็นทเมได้ไม่นานเนาะพวกอัลบั้มหรืออะไรเราก็เลยยังเก็บได้ไม่เยอะมาก แล้วก็ช่วงที่เรายังเป็นนักศึกษาด้วยอะค่ะ เราก็เลยอาจจะได้เก็บได้ไม่เยอะ แต่เราคิดว่าถ้าช่วงเราทำงานแล้วน่าจะมีของสะสมน้องๆเพิ่มเยอะแน่เลย แต่เดี๋ยวเรามาดูเท่าที่เรามีกันก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลย อันแรกของเราอะนะคะ อันนี้เป็นอ่าอัลบั้ม treasure นะคะ The Second Step Chapter วันนะคะ อันนี้จะเป็น Digipack ของยุนแจฮยอกนะคะอ่าอันนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมี ซี ดี เป็น ซี ดี ของแจฮยอกนะคะ มันจะเป็นแผ่นใสนะ แล้วก็จะมีเป็นรูปภาพข้างในนะคะ ที่จริงจะมีโปสการ์ดด้วยเนาะ เป็นโปสไม่ใช่โปสการ์ดสิ โปสเตอร์นะคะ กับแผ่นลายเซ็นเนาะ แต่นี้นะคะ จะเป็นแผ่นลายเซ็น มันจะเป็นแผ่นใสแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโปสเตอร์นะคะ เป็นของแจฮยอกเนาะ ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นอันนี้เลย อัลบั้มนะคะ เป็น The Second Step นะคะ Chapter ทู เนาะ เป็น Digipack ของจองอูนะคะ พัคจองอูนะ ตัวนี้ข้างในจะเป็น ซี ดี แบบนี้ มันจะเป็นแผ่น ซี ดี แบบเนี้ย อ่า นะ วิมันสะท้อนเห็นในกระทั่งโทรศัพท์เลยอะ ก็นะคะ ข้างในอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆ glitter หน่อยๆเนาะ ก็จะเป็นน้องจองอูแบบนี้เลย อ่ะ เนาะ รูปข้างในก็จะมีแค่ประมาณนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็ จะมีเป็นโปสเตอร์เหมือนกันนะคะ เป็นโปสเตอร์ของน้องจองอูนะ เหมือนกันกับของแจฮยอกเลย นี่ ต่อมานะคะ น่าจะเป็นเก็บได้ไม่เยอะมากเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นของที่เพิ่งเริ่มเก็บแรกๆ ช่วงที่ อ่า เริ่ม เริ่มติดตามน้องๆ treasure นะคะ เริ่มเข้ามาเป็นทมีเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อของอะไรมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก็บพวกการ์ดซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะยังมีเฟรมการ์ดแค่อันเดียวอยู่ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้เก็บเยอะมากนะคะ ก็จะมีแค่อันนี้เนาะ โดยการ์ดที่เราเก็บอะค่ะ ก็จะมีตัวนี้ของแจฮยอกเนาะ นี่ แล้วก็จะอันนี้เป็นของตอนจิกจินนะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดตอนของดราม่า ดราม่าเว็บดราม่านะคะ ของ treasure เนาะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับโรงเรียนชายล้วนนะคะ ที่ฮารุโตะที่เป็นเหมือนเป็นวิญญาณที่อยู่ในห้องเนาะ แต่ก็ทุกคนก็รักกันแล้วก็ทำให้ฮารุโตะอะค่ะ ได้เรียนต่อจนจบกับเพื่อนๆเนาะ เราชอบดูนะ น้องๆเล่นแบบน่ารักดีอะ อืม ต่อไป ที่เราเก็บอีก ก็จะมีแผ่นนี้เนาะ อันนี้ได้พร้อมอัลบั้มจิกจิน ที่เป็น อัลบั้มแรกค่ะที่เก็บเนาะ ก็อันนี้นะ ของแจยอกจะประมาณนี้ อันนี้ก็ของน้องจองอูนะคะ อันนี้ของน้องจองอู อันนี้ได้พร้อม อ่ะเมื่อกี้เลย อัลบั้ม Treasure Digipack ของน้องจองอูเนาะ ส่วนตัวนี้คือน้องจองอูแมวเหมียว หมัดแมว คือตามหาน้องอยากได้น้องจองอูหมัดแมวมากว่า จะราคาเท่าไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะเห็นเขาบอกว่ามันแพงมาก ก็เลยพยายามตามเก็บเนาะ ซึ่งของน้องจองอูอ่ะเก็บได้ไม่เยอะ คืออันเนี้ยมันไม่เราอ้ออันนี้ ร้านน่ารักมาก ร้านแถมมาให้นะคะ เป็นของเป็นร้านแถมมาให้เนาะ ก็แล้วก็อันนี้นะคะ มันจะเป็น รูปที่เราทำขึ้นเองเนาะ เป็น การที่เราทำขึ้นมาเองเนาะ โดยทำจากเว็บ Lala Pic ตัวนี้เลยนะคะ เราทำกับเว็บ Lala Pic เนาะ ซึ่งเว็บตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็นเกี่ยวกับการทำพวกอ่า photocard อยู่แล้วเนาะ หรือทำรูปภาพหรือว่าทำพวกอ่าปฏิทินก็ได้นะ เป็นเว็บ Lala Pic เลย ซึ่งเราสามารถที่จะออกแบบการ์ดของตัวเอง แล้วก็ใส่รูปภาพของตัวเองได้เลย ซึ่งร้านจะทำเร็วมากเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยเราอะทำมาเป็นแบบค้าลายอะ ทำเป็น photocard ค้าลายเนาะ เป็นแบบธรรมดาไม่ได้มี glitter หรืออะไรอะ มันจะตกราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จะได้ ยี่สิบ แผ่นเลยนะ อืม อันนี้เป็นอันที่เราเพิ่งสั่งมาใหม่เนาะ คือเราอะ อยากลองทำดู คือเราเคยทำไปแล้วอะ ก็คืออันนี้แหละที่ที่เก็บ ที่เก็บอยู่ในแฟ้มอะเนาะ แต่ว่าเราอะอยากมาทำใหม่ดู เพราะว่าบางอันอะมันเป็นรูปที่ มันไม่ใช่รูปที่เขาทำเป็น photocard แต่ว่าเราอะอยากมีเป็น photocard อย่าง เหมือนเราชอบรูปนั้น เราก็เลยทำเป็น photocard อะไรแบบเนี้ย อยากลองดูว่าเว็บมันแบบยังไงบ้าง เพราะเราเคยทำครั้งหนึ่งแล้ว เราก็เลยอยากลองทำอีกรอบนึงอะไรเงี้ย อย่าง รูปเนี้ยเราก็เลยทำเป็น photocard อย่างเงี้ยค่ะ รูปของทั้งสี่คนเนาะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ อย่างเงี้ย หรืออย่างรูปเนี้ย ของจองอู คือรูปเนี้ยที่จริงมันเป็น photocard นะของจองอู แต่ว่าเราไปดูราคามามันแพงมากเลย แพงแบบที่ว่าเราสู้ราคาไม่ไหว ตอนแรกเราก็เลยจำ เราเลยไม่ได้ซื้อมา ไม่ได้ซื้อมาเก็บไว้เนาะ อืม แล้วตอนแรกเราก็จะไม่ได้จะเอารูปนี้มาทำเนาะ เพราะเรามองว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาที่แบบ น้องเขาสาทาง วาย จี เขาก็คือทำอันนี้มาเพื่อให้ ทือเมย์อะที่ได้เก็บเนาะเป็นของขวัญเป็นของสะสมของน้องๆ แต่ว่าเราอะ ก็เห็นว่ามันสวยอะอืมรูปชุดจองอูชุดนักเรียนอย่างเงี้ยแบบน้องจบแล้วอะมันจะไม่มีน้องใส่ชุดนักเรียนแล้วอะเราก็เลยเอารูปที่เป็นน้องใส่ชุดนักเรียนอะมาทำให้เป็นความทรงจำของเราเนาะว่าอย่างน้อยเอ้ยน้องใส่ชุดนักเรียนนะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นน้องจองอู อันที่ส่วนใหญ่เลือกรูปที่เราอยากจะเก็บนะคะ อ่ามีน้องเป็นชุดนักเรียนอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมี แจยอกบ้างเนาะอย่างอันนี้แจยอกนะ อ่านี่ก็แจยอกอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวเว็บ Lalapic ตัวเนี้ยค่ะ เรามองว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะ เนื้อการ์ดมันดีมากเลยอะ แบบผิวสัมผัสมันดีมาก แล้วมันก็สีมันก็ชัดมากเลย คือมัน มันสวยอะสำหรับเราเราพอใจนะ การจัดส่งเร็วด้วย เว็บเข้าใจง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ทาง ทางเว็บอะเขาก็แบบเนี่ยมีของแถมมีของอันนี้มาให้ด้วยเนาะ ซึ่งสำหรับเราเรามองว่าเอ้ยถ้ามันมันสามารถทำเป็นของขวัญให้เพื่อนให้หรือให้คนรักของเราก็ได้หรือในวันปัจฉิมหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ คือมันไม่ใช่แบบว่า เราจะเอามาทำแบบเก็บหรือเราจะเอามาทำแบบเก็บก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าคือมันสามารถทำเป็นของขวัญให้กันก็ได้ เพราะทาง Lalapic อะเขามีหลายรูปแบบมากเลยที่เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากทำแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะ เนาะอย่างตัวนี้เราก็ทำ อย่างถ้า ทำร้อยกว่าบาทก็ได้เยอะนะ ได้หลายแผ่นเลยแถมราคาก็ถูกด้วยเนาะ อันนี้ เราก็เลยเป็นของสะสมประมาณนี้มากกว่า เพราะว่า ช่วงช่วงที่เราเรียนเรายังไม่ได้เก็บเยอะเนาะ แต่เราก็มองว่าอย่างน้อยเราเราก็ได้ติดตามน้อง ได้พยายามปั่นวิวให้น้อง อย่างได้แบบดูน้องอะไรแบบนี้เนาะ ถึงแม้ว่ารอบนี้เราอาจจะไม่ได้ไปคอนเสิร์ต แต่เราคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้า เอ้ย ไม่ใช่ปีหน้า จะเราจะวางไกลเกินไป ครั้งหน้า ครั้งหน้าถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตหรือ fansign แล้วเราทำงานแล้ว เราจะไปหาน้องให้ได้ ตั้งมั่นไว้ว่าเราอยากจะไปหาน้อง หรือเก็บของสะสมของน้องๆ คอย support น้องๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือ ถึงแม้ว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้ไป แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่รักน้องนะคะ เราก็รักน้องเนาะ ถึงแม้เราจะมาเป็นทือเมได้ไม่นาน แต่เราก็แบบชื่นชมน้องๆเนาะ เราก็รู้สึกว่าเอออยากสนับสนุนน้องๆไปเรื่อยนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ปลอบใจตัวเอง ครั้งหน้าเราต้องได้ไปแน่นอน หวังว่าครั้งหน้าเราจะเจอกันนะจง บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขเนาะ แล้วก็คนที่ได้ไปคอนเสิร์ตนะคะ ฝากกรี๊ดน้องๆแทนเราด้วยนะคะ คนที่ได้ไป fansign ฝากชมน้องๆนะคะ ฝากบอกน้องๆให้กำลังใจน้องๆเนาะ บอกน้องๆว่าทำเก่งมากแล้ว เธอเก่งที่สุดแล้วนะคะ ให้ยิ้มเยอะๆ แล้วก็ อย่าถ้าเกิดอยากร้องไห้หรืออะไรก็ร้องมาเลย ไม่ต้องไปเครียด เนาะ เธอเก่งที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน ไปกรี๊ดในคอนเสิร์ตให้ดังๆไปเลย ให้ treasure รู้ว่าเธอเมไทยเสียงดังขนาดไหน บ๊ายบาย